กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขทุกคนบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับช่องบุญมี channel อีกแล้ว มาในมื้อนี้สาวบุญมีก็ได้มาหาสาวเด้เพิ่นอีกเนาะมาเป็นครั้งที่สองเนาะเฮาก็สิได้เข้าไปโอบไปลมถามไทยเพิ่นว่าเพิ่นมีคนคุยคนโอบคนลมเพิ่นแล้วบ่เนาะเฮาสิเข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะ
สบายดี
โดย
โดย
สบายดี
สบายดีเด้
สบายดีเด้อ
อ
อ่ะสาวพวงกับอ่า
โดย
โดย
สติก็เคยมาหาเพิ่นแล้วเนาะสาวพวง
แม่นสาวบุญมีก็มา
โดย
เทื่อหนึ่งเนาะ
หาครั้งที่สองเนาะ
อันนี้ก็เป็น
มาครั้งที่สอง
โดย
นี่ก็เป็นครั้งที่สองเนาะที่เฮามาหาเพิ่นเนาะเฮาก็มาถามข่าวถามข่าวเพิ่นเนาะว่าเป็น
โดย อ่ะ โดย
แม่น
จังไดเนาะ
โดย
อ่ะอันแม่น้องนายสิว่าหยังบ่แม่น้องนายมานำหลังเนาะ
โดย
โดยคือแม่น้องในนะพากะหากะมาหาเพิ่นเป็นเทื่อทำอิฐเนาะ
โดย
ขออนุญาตถามชื่อเสียงอายุอานามเพิ่นชื่อจังใดเนาะ
ชื่อเด
ชื่อเล
โดย
โดยอายุจักปี
27 ปี
อายุ27ปีเนาะ
โดย
เจ็ดปีหรือว่ายี่สิบเจ็ดแหละเนาะ
โดย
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 บางคนเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ
ก็คือทั้งสาวเล่เพิ่นนี่แบบปัจจุบันนี่โสด
โสด
โดยโสดแบบเป็นแม่ห้างบ่หรือแม่หม้าย
โดย มีมีห้าง
โดย ก็ขออนุญาตถามเรื่องราวของทางสาวเล่เพิ่นเนาะ
อืม
ได้เลิกลากัน เรื่องราวที่เพิ่นได้เลิกได้ลากันกับพ่อของลูกเนาะ
โดย
โดยเลิกลากันมาได้จักปีแล้ว
ได้ห้าปี
โดยห้าปีแล้วเนาะ
โดย
สาเหตุก็ย้อนสาเหตุใดถึงว่าจังได้เลิกลากัน
อืม เขาเนี่ย
เฮ็ดแนวบ่ดีบ่
โดย
เฮ็ดแนวบ่ดีเนาะ
โดย
โดย
เขาไปไทยแล้วเขาก็มีใหม่นี่นะ
เฮ็ดแนว โอ้
คือว่าเราเอาลูกนะเนาะอยู่อยู่บ้าน
แบบว่าข้อยเลี้ยงลูกอยู่
โดย
อยู่บ้านเนาะ
เรือนจั่งซี้ โดย
อ่า
โดย
อืมแต่
เขาก็ไปหาเมีย
อ่าตั้งแต่เปิดใจไปแล้วนี่ เจ้าก็บ่ได้มีเอ่อคนคุยบ่
มีก็คุยเล่นเล่นแบบ
โอ
แบบบ่จริง้จังเลย
ก็
แบบ
เนาะ
แม่น
โดย
คุยไปแบบว่าแต่ทันละแบบเป็นฟงเป็นแฟนกันเนาะ
ทันได้ตกลงเนาะทันได้ตกลง
แม่น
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 ตกลงเป็นแฟน
อืมเดี๋ยวนี้ก็อ่ามีหนุ่มๆแชตเข้ามาหาหลายบ่ตั้งแต่เปิดใจโอ้
ก็หลายอยู่ จนโตแล้วบ่
โทรศัพท์จนค้าง
คือว่าได้
โทรศัพท์จนเบลอ
พุ่นแหล้วเนาะ
คือว่าสติสวัสดีสาวพวงสาวบุญมีได้ยินข่าวว่า
บ่
อันตอบจนบ่ทันบ่
โดย
โทรศัพท์ค้างเลยบ่
คือว่าเนาะเพิ่นก็เอ่อเป็นผู้สาวเนาะที่งาม
แม่น
แม่น
ผู้หนึ่งเนาะ
โดย
มาเทื่อนี้ก็เทื่อที่สองก็ยังงามคือเก่าเนาะสาวพวง
แม่น
แม่น
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วกับตำบักหุ่ง
โอ
โอ้อาหารดีเนาะ
้
กินกี่ดีเดะ
คือว่าได้ คือว่าได้ยินนั่นนั่นว่าไปหาหน่อไม้บ่มื้อนี้
โดยไปมาน่ะ
ฮะ สาวพวงเฮามาเทื่อใดก็พ้อแต่เพิ่นหาหน่อไม้เนาะ
เนาะ
ไปหาหน่อไม้ตลอด
ได้อยู่บ่หาหน่อไม้
ได้พอแก
อืมแต่บ้านเจ้ายังมีอยู่เนาะหน่อไม้เนาะ
แม่น
หาเป็นอยู่
บ่คือบ้านคือ
บ้านเราเนาะ
แม่น
เฮาเด้บ่
แห้งเลย
อืม
โดย
ก็
บ่ค่อยมีปานใดเนาะน้อยเดียว
โดย
สเปกอิหยังก็ยังคือเก่าบ่
คือเก่า
ยังคือเก่าเนาะ
โดย
รับได้เนาะรับได้ทุกอย่าง
โดย โดย ขอเพียงเป็นคนดีก็พอ
ยัง
แม่น
โดยอืม
ขอแค่เพิ่นนั้นรับในสิ่งที่เราเป็นก็ได้เนาะ
โดยเพิ่นก็ยัง
เราก็รับเพิ่น
คือเก่าเนาะสะพวง
โดย
เพิ่นก็ยังเอ่อ
โดยคือทางแม่นายนภาเองก็หาเขามาเนาะ
เก่า
โดย
คือทางสาวเล่เพิ่นนี่บ่ได้มีสเปคบ่
บ่แบบนิสัยดีแบบเข้ากันได้ก็โอเค
แม่นรักแพงเนาะรักแพงเราครอบครัวเรา
นิสัยดีแล้วเนาะว่าง่ายๆก็ แล้วก็รักอ่าครอบครัว
แม่น
รักลูกเรานำ
เราเนาะ
แม่น
โดย
โดย
เข้ากับครอบครัวเราได้แล้วก็รัก
โดย
แม่น
ลูกรักเราเนาะ
ฮักในสิ่งที่เราเป็นนั่นแหละ
โดย
โดย
เนาะ
แม่น
ในเรื่องอายุได้จ้ะ
อายุก็บ่สำคัญ
บ่สำคัญ
มันสำคัญก็คือเจ้าก็บ่ได้จำกัดอายุเนาะ
ก็ แบบว่าเลี้ยงเราได้ก็พอ
โดย
เราก็ต้องคุยกันไปก่อนเนาะเพราะว่า
เนาะ
แม่น
เรื่องนี้มันก็แบบต้องใช้เวลาเนาะเพื่อเราสิแบบได้
โดย
เพื่อจะแม่นแม่นเพื่อจะเข้าใจเนาะโดย
โอ้ได้ลมกันเพื่อสิเข้าใจกัน
โดย
อย่างเราก็เอ่อบางทีก็เขาก็เข้ามาทางเอ่อเฟซเนาะทางเฟซทาง
โดย
LINE เราก็ยังบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเนาะ
แม่นนิสัย
โดย
โดยแม่นเราก็ต้องโอ้ต้องลมกันไปก่อนโดนๆเราจั่งได้รู้ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ
ใจคอเนาะ โดย โดย
โดย
ถูกอกถูกใจกันบ่หรือว่าแนวใด
ปัจจุบันนี้นะมีคนลมแล้วบ่
ก็มีอยู่แต่ว่าลมแบบว่านั้นนะยังบ่ทันได้จริงจังแบบ
ลมไปคุย
โดยยังบ่ทัน
คุยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆนะ
ไปเนาะ แม่น
ยังบ่ทัน
แม่น
คุยไปเรื่อยๆ
มีคนถึกใจว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดย
มีแต่แบบคุยๆคือเพิ่นว่าหั้นแหละเพราะว่าเพิ่นก็อ่า
แม่น
เพิ่นก็เป็นผู้สาวเนาะแม่น
เปิดใจไป โดย เปิดใจแบบได้โดนแล้วเพิ่นก็เนาะ
ตั้งเพิ่นก็เป็นผู้สาว โดย
คือว่าตั้งแต่ตอนเพิ่นทันได้เปิดใจเพิ่นก็มีๆอยู่เนาะเพิ่นเว้าน่ะตอนนั้นแต่ว่าเพิ่นน่ะยังทันได้คบ
โดย
บัดนี้ยังกลัวเก่าเนาะ
จริงๆจังๆหั้นนะ บัดนี้ตอบจนบ่ทันบัดนี้
แม่น แม่นตอบจนบ่ทัน
แล้วก็อันมี FC ของอันสาวพวงแล้วก็สติสาวบุญมีก็ถามมาหลายหลายเนาะสาวพวง
แม่น
โดย
ถามมาว่าอยากเออมาหาสาวเล่เนาะมาหาน้อง
โดย
แม่น
เล่นี่แหละ มาหาว่าเออถามข่าวถามคราวเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นยังโสดอยู่บ่เพิ่นว่า
โดย
โสดคือเก่า
โดยยังโสดคือเก่าเด้อเนาะ
ก็เลยมื้อนี้ก็ ได้มีโอกาสเนาะสาวพวง
โดย
ก็ได้มาหาอ่าเพิ่นมื้อนี้ก็มาหาเพิ่นแล้วเทื่อหนึ่งแต่ว่าเพิ่นไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ค่อยหยุดดอกเอ้ยบ่ค่อยอยู่
แม่น
บ่ค่อยว่าง
เรือนดอก
แม่น
วันอาทิตย์ก็ไปหาหน่อไม้
คนขยันเนาะ
โดย
ตลอดเนาะหน่อไม้ตลอด
โดย
มาสุดก่อนนั่นก็เพิ่นก็ไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้เนาะ
แม่น
หาก็มา
อืม
สุดนี้เพิ่นก็ไปหาหน่อไม้คือเก่า
โดย
อ่าเป็นจั่งใดอั่นไปหาหน่อไม้นี่ไปอั่นขายคือเก่าบ่
โดย ก็ไปขายคือเก่า คันได้น้อยก็แกง
แม่น
เออพอได้กินเนาะ
พอได้กินเนาะ
โดย
ถ้าได้หลายก็คือว่าเอาไปขายเนาะ
โดย
ไปขายนี่ไปขายอยู่บ้านนี่บ่คือไปขายอยู่เซโน
ไปขายเซโน
อืม
คัน คันได้หลาย คันได้น้อยก็อยู่บ้าน
ขายเติบเนาะ
โดยก็ไกลพอสมควรอยู่เดะเนาะเซ
แม่น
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 โนก็
โดย
เพราะว่าก็หลายลักเติบเราผ่านมันมาเนาะเมื่อกี้นี่
แม่น
แม่น
ขายนะอาธงเท่าไรเจ้าขายหน่อไม้
สิบพันแล้วแต่เขาขายเป็นกอง
อ๋อ
กองละสิบ
อ๋อเป็นกองเป็นกอง
สิบพันก็ยี่สิบบาทเนาะ
โดย
ก็บ่แพงพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายก็
แม่นบ่แพง
ได้มื้อหนึ่งนี่ได้ประมาณจักพันขาย
ประมาณห้าสิบบางมื้อก็
โอ้ก็ถือว่าเก่งอยู่เดะเนาะ
แม่นถือว่าเก่งอยู่เด้นี่หาหน่อไม้นี่
หาได้ได้เนาะ แม่น
สาวพวงก็สติไปหา
ยอมแล้วนี่
จนบ่พอแกงพู้นแหละ
หน่อไม้บ้านเรามันนั่นเนาะ
โดย
กอมัน
กอกันจนแห้ง
บ่ค่อยมี
แม่น
เนาะบ้านเฮาจนก้นนะ
กอแห้ง
กอกันจนสิก้น
บ่ต้องเว้าถึงบ่
บ่ต้องว่าเทิงแล้วหน่อไม้บ้านเฮานะโดย
อ๋อมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ก็อยู่เรือน
ตอนแรกบ่ได้ไปบ้าน
โอ้พักผ่อนอยู่เรือนเนาะมื้อนี้ก็
โดย
มาแต่หาหน่อไม้หน่อมันก็
แม่หยัง
อ่าคือว่าทางสาวเล่นี่ก็อ่าตอนนั้นก็ได้ยินข่าวๆว่าอยากไปอ่าหาเงินเนาะอยากไปไทย
โดย โดย
แต่ว่าบ่มีเงินเฮ็ดบัตรแม่นบ่
โดย
และเดี๋ยวนี้ก็อ่า
คือเก่า
คือเก่าบ่
ยังอยากไปอยู่เนาะ
ยังบ่มีคือเก่า อยากไปคือเก่า
โอ
เออบ่มีเงินทุนเนาะ
โด้ย
ก็ยังบ่มีเงินเฮ็ดบัตรไปคือเก่าเนาะเพิ่นก็ยังอยากไปคือเก่า
โดย โดย
แต่ก็บ่มีเงินเฮ็ดบัตรพี่น้องเอ้ยคือว่าได้เฮ็ดบัตรก็แพงเนาะสะพวง
โดย
เท่าใดแล้วสะพวงเดี๋ยวนี้น่ะ
แม่นแพง ห้าพัน
5,000บ่
แม่น
ก็แพงพอสมควรอยู่เนาะ
โดย
เป็นเงินอันกีบก็ประมาณเท่าใดก็
สองล้านห้า
สองล้านเนาะ
สองล้านปลายเลยพี่น้องเอ้ย
สองล้านปลาย
ก็ถือว่าแพงอยู่เนาะวันนี้ไปหาหน่อไม้มันพอจะได้แต่
ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
ซื้ออยู่ซื้อกิน
ซื้ออยู่ซื้อกินอย่างเก่งก็หลายสุดก็ได้แต่มื้อหนึ่ง50,000เนาะ
โดยแม่น
แม่น
บางมื้อก็บ่ได้ซ้ำก็พอแต่ได้กินเพิ่นว่านะถ้าว่ามีโอกาสเนาะแบบมีหนุ่มๆอยู่ฝั่งไทยนี่อยากอ่าชวนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งนั้นนี่ก็สิไปอยู่บ่
โดย
ก็ไปอยู่
สมมุติว่า สมมุติว่าเพิ่นเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ให้คักแน่นี่สิไปอยู่บ่
ไป
ไปเนาะ
โดยก็เบิ่งงานก่อน คันงานเราเฮ็ดได้ก็
แม่นเนาะ
แม่นเราต้องอั่นศึกษาเบิ่งก่อนเนาะ
ต้องเบิ่งก่อนแม่น
โดย
คุยเบิ่งก่อนแหละแม่น
บ่แม่นว่าสิปุ๊บปั๊บไปเลยเนาะ
โดย
โดย
อยากไปเฮ็ดงานร้านอาหารอยู่ครัวแบบนี้
โอ
นะคนใด
้โดย
คนใดเฮ็ดงาน
เป็นแม่ครัวเนาะโดย
คนใดที่มีอันร้านอาหารก็เอ่อชวน
โดย
ติดต่อมาได้เด้อเนาะชวน
โดย
ที่สำคัญก็คืออัน
ทางเอื้อยไปนี่เด้อ
แม่น
งบประมาณการเดินทางแหละเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นมักทางด้านนี้เนาะเพิ่นก็
หนังสือเดินทางเจ้าก็ยังบ่มีเนาะ
โดยยังบ่มีหยังเลย
ยังบ่มี
บ่มีหยังบ่
โดย
หยังบัตรประชาชนก็ทันมี
ต้องได้เฮ็ดใหม่เบิดเนาะถ้าไป
อืม
โดยโดย
ก็ ทั้งบัตรทั้งหยังเนาะ
เออ
โดย
แม่นๆค่าใช้จ่ายเนาะก็หลายพอสมควร
ก็หลายอย่างอยู่ เพื่อสิได้ไป
ซื้อนำสำมะโนครัวตัวเลขก็มีอยู่แล้วว่า
อยู่เด้โดย
มี ยังบ่มีแต่บัตรประ หยัง บัตร
บัตร
บัตรประชาชน
ประชาชน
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 เนาะ
โดย
โดย
โอ้
ก็ง่ายอยู่เนาะเฮ็ดหนังสือเดินทาง
โดย
โดย
อืม
ง่ายอยู่คันมี
ติดก็คือว่านั่นแหละคือทางสาลีเพิ่นก็ติดอยู่นำเงินเนาะ
ยากตัวเดียวนี่แหละเนาะ คือว่า
โดย
แม่น
โดย
อ๋อตอนนั้นน่ะสาวเล่นี่ไปเฮ็ดงานนี่เฮ็ดงานร้านอาหารแม่นบ่
โดย เฮ็ดร้านอาหาร
โอ้บ่ได้เคยเฮ็ดงานอันแนวอื่นบ่
เคยแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้แบบมันบ่คือร้านอาหาร
โอ้แบบว่าเว้าง่ายๆก็เราบ่ถนัดเนาะ
โดย
คือเพิ่นมักด้านนี้ว่าซั่นซะ
โดยเพิ่นมักร้านนี้แล้วก็เพิ่
เนาะ
แม่น
นบ่ถนัดในร้านอื่นเนาะ
โดย
โอ้อะถ้ามีไผเอ่อเฮ็ดร้านอาหารก็ชวนอ่าน้องเล่หรือว่าสาวเล่ไปเฮ็ดนำเนาะถ้ามีงานดีๆเพิ่นก็อยากไปอยู่ถ้ามีโอกาสเพิ่นว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังเก็บเงินเฮ็ดบัตรอยู่เพิ่นว่าขายหน่อไม้ก็พอแต่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินเพิ่นว่า
แม่น แม่น แม่น
โดย
เป็นได้แม่นายนภาถามหยังบ่
ก็ทางแม่นายนภาเองก็สิขออนุญาตถามทางช่องทางติดต่อเพิ่นเนาะเพราะว่าทางแม่นายนภาเองก็หากะเขามาหาเพิ่นเป็นเทื่อทำอิฐ
ลมเลย โดย
คือทางเจ้านี่ก็มีช่องทางติดต่ออยู่บ่
มี
โดย
ทางเพจ
ติดแต่เฟซเนาะ
ตั้ง
โดยได้หยังก็
ไลน์
LINE ก็ดี
ไล่ก็ลิ้นเนาะ
ไลน์ก็ลิ้นเนาะโดย
โดย
แต่ตอนนั้นเอ่อสาวตีบสาวพวงมาตอนนั้นน่ะเพิ่นบ่ได้ลิ้นเนาะและพอดีเอ่อมีเอ่อ FC เนาะทางฝั่งไทยก็หลายๆคนเนาะสาวพวงเพิ่น
เพิ่นขอเข้ามาเนาะ
โทรเข้ามาแล้วก็ตั้งบ่
ขอเข้ามาว่าให้เอ่อสาวเล่
ขออัน
ตั้ง LINE
ตั้งใหม่
แม่น
สติก็เลยแบบด่วนๆเลยนะแบบ
เพราะว่าทางเฟซมันค้นหายากเนาะ
แม่นเนาะ แม่น
โดยก็เลยอันทักหาสาวเล่เนาะก็เลยให้สาวเล่นี่ตั้ง
โดย
LINE ก็เลยเพิ่นก็เลยได้ตั้งตอนนั้นน่ะก็เลยได้
โดยเพิ่นหากะลิ้นไลน์หลังจากที่ทีมงานเขามาหาเนาะ
โดย โดยแม่นแล้ว
โดยและช่องทางติดต่อนี่เจ้าสะดวกแจกทางคลิปเลยบ่หรือว่าหลังไมค์
ก็ดังไมค์ก็ได้
โดย
โอ้
โดย
โดย
โดยเนาะก็ฝากถึงหนุ่มๆคนใดที่ว่าเห็นคลิปของสาวเล่แล้วถูกอกถูกใจอยากโอ้อยากล้มก็เพิ่นก็ทักเข้ามาหาแม่นายนภาได้เด้อเนาะ
โดย
แม่นายนภาก็สิให้ช่องทางติดต่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดย
อืมจักนาที
ลูกเด้อ
อืมอ่าลูกอันเพิ่นไปทางใดมื้อนี้
ลูกก็ไปดิ้น
โอ
โอ้
้
เพิ่นก็ติดลิ้นเนาะ
โดย
เด็กน้อย
มาแต่หาหน่อไม้ก็ไปดิ้น
อ๋อ
โอ้ อ่ามื้อนี้ก็สติก็ได้มาอ่าเดือนนี้ก็ได้อั่นซื้ออ่าขนมเนาะอิหยังนี่แหละมาให้อ่าลูกเพิ่น
โดย
ก็อ่า
อ่าสะสาวพวงก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะมอบให้อ่าเอื้อยเลเด้อนะ
โดย แม่น
ไปไปซื้อบัตรเติมเงิน
ขอบใจ
แม่น สาวบุญมีก็มี
โดย
ขอบใจ
น้ำใจน้อยน้อยเนาะ
อ่ะสติก็
ไปซื้อบัตรเติมเงินอ่าเติม
ไปซื้อว่าเติมเงินเนาะ
แม่น
เติมโทร
หรือว่าซื้อ
โดยแม่
ลิ้นนำผู้
ขนม
นายนภาเองก็มีน้ำใจเล็กน้อยเนาะ
บ่าว
แม่นซื้อบัตรเติม
โดย
โดย
เงินขนม
ไปซื้อขนม
ใจคือกัน
ลูกเพิ่นแม่น
นมเนยให้ลูกเพิ่นเนาะ
เนาะโดย
โดยอ่าแม่พ่อแม่เพิ่นไปทางใดมื้อนี้
นั่นอยู่เทิงเรือนเฮ็ดกิน
โอ้เฮ็ดกินหยังเด้เนาะ
ปอกหน่อไม้
อ๋อแกงหน่อไม้ว่าซั่น
แกงหน่อไม้คือเก่า
แกงหน่อไม้ที่หามาเมื่อกี้นี่แหละเนาะ
โดย
โดย
อ๋อ
กินแกงกินยามเที่ยงๆเลยเนาะแซ่บ
ค่ะ
แม่น
นะ
โอ้แม่นายนภาก็สิขอย้อนถามเนาะคือทางสาวเลนี่ก็มีลูกจักคนแล้ว
แม่น
มีลูกสองคน
โอ้โดยเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายเบิดสอง
อืม
โดยได้จักปีแล้ว
ผู้หนึ่งสิบปี ผู้หนึ่งห้า
จ้าวันนี้ก็ล่มเนาะพี่เนาะ
โดย
แม่น
คันเสียงบ่ดังพังบ่ชัดจังใดก็ต้อง
ลม
ขอโทษขออภัยเนาะ
ขอโทษขออภัย
ขออภัยในหลายๆเนาะ
โดย
เราก็บ่มีไมค์แน่เนาะแม่นนภา
โดย มีไหม
โดย
ถ้าพังบ่ชัดก็เสียงบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้ย
มื้อนี้ก็ลมๆเนาะ
แม่น
แม่
ลมๆหนาวๆ
ลมแรงมันเริ่ม
แม่น
เราก็
เริ่มหนาว
ลมแรงก็สิแบบมีฝนจะตกแหน่เนาะมื้อเช้านี่แต่
แม่น
โดย
ก็สู้นะเพื่อ FC เพราะว่า FC ก็ขอมาหลาย แล้วก็อีกอย่างเพิ่นก็บ่ค่อยว่างปานใดเนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าเราก็เพิ่นก็เวียกหลาย
เฮ็ดเวียกเพิ่นก็เนาะ แม่น
เนาะโดย
อีกอย่างเพิ่นก็ลูกเพิ่นยังน้อยเพิ่นก็หาอยู่หากินสู่ลูกสู่อ่าพ่อแม่กินหั้นนะ
แม่น
โดย
เพิ่นก็บ่ค่อยว่างปานใดเราก็โดนๆจะได้มาหาเพิ่นเนาะ
โดย
อ่า
คือทางลูกเจ้านี่ก็ได้ไปโรงหาโรงเรียนอยู่บ่
ผู้กกหั้นเรียน แต่ผู้หล้าทันได้เข้า
โอ้โดยเพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ
โดย เพิ่นยังน้อย
ข้อยสิสิถามทางสาวเล่เพิ่นเนาะคันว่าเจ้าไปหาเงินอยู่ไทยนี่ ลูกเต้าน่ะ มีผู้เลี้ยงให้อยู่บ่
มีก็อยู่นำแม่นำน้อง
โอ้โดย
ยังน้องสาวหล้าผู้หนึ่งยังเรียนอยู่
โดยเนาะเพิ่นก็ไปฝากเงินฝากคำมาให้เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์แล้วบัดยังอยากเอาลูกไปนำบ่หรือว่ามีผู้เลี้ยงให้ผู้เลี้ยงท่าอยู่บ้านสินะเนาะตามเพื่อความละเอียดพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
แม่น
โดยก็คือทางสะดวกติดอยู่แต่เงินเนาะ
โดย
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็หาน้ำมันน้ำมันก็พอจะได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
โดย
ยามันยังก็แพงเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เลยว่าอยากไปอยู่เพิ่นก็ได้
ไปแต่บ่มีเงินอันค่าเดินทางใช้จ่ายแหละเนาะ
โดย
แม่น
โดย
รวมๆทั้งบัตรแล้วก็ค่าเดินทางนี่ก็จักว่า
หลายอยู่
เป็นหมื่นจักเนาะ
เกือบฮอดหมื่น
หมื่นหมื่นปลายพุ่นแหละ
โดยเพราะว่า
ประมาณนั้นแหละ
ค่าบัตรก็ห้าพันหกพันแหละเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
มันก็จะแพง
คือทำเฮาหาอยู่บ้านนี่ก็พอแต่ซื้ออยู่ซื้อกิน
โดย พอได้แต่ซื้ออยู่ซื้อกิน
ซื้อกินก็ยังบ่อยากคุ้มเนาะ
ลูกไปโรงเรียนอีกค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าทุกสิ่ง
ลูกก็ไปโรงเรียน
แม่นแม่น
ทุกอย่างมันก็แพงขึ้นเนาะ
โดยเอาเงินให้ลูกเท่าใดไปโรงเรียนมื้อหนึ่ง
บางมื้อก็สองพันแล้วแต่
อ่า
บางมื้อก็ห้า
เนาะสองพันกัน
โอ้ย
แม่น
ได้บ่ขนมเว้ย
ยัง ขนมกับ
ขนมเนาะ
ฮอทดอกได้อยู่เนาะ
ถุงหนึ่งนั่นแหละแม่นได้อันเดียว
โดย
มันดอกกับเบิดเลยนะ2,000นั่นก็
อันได้ฮอตดอก
โดย
แม่นมันแพงเด้น่ะนี่
ถุงก็ได้อยู่สองถุง
แม่น
ถุงถุงน้อยนั่นแหละ
ถุงใหญ่คือสิบ่ได้แหละเนาะ
บ่ได้
หยังหยังก็แพงเลยเดี๋ยวนี้
บ่แพง
เบิ่งมีก็ห้าพันเลยได้เดี๋ยวนี้
แม่น
แม่น
ขนาดมียังห่อ5,000แล้วบ่ถุงหนึ่ง
โดย
ทุกสิ่งทุกอย่างแพงหลาย
ถุงเดียว
โดยเอาจั่งใดทางเรา
แม่น
เราก็ได้รบกวนเวลาอ่าน้องเพิ่นมาหลายแล้วเนาะพอ
แม่น
โดย
สมควรแล้ว
โดย
โดย
เราก็สิได้จบคลิปเนาะ
สำหรับมื้อนี้ก็สิได้จบคลิปก่อนเนาะ
แม่น
โดย
กันว่านั่นก็มื้อหน้ามื้อในก็สิได้เข้ามาอัปเดต
ได้พบพ้อกันอีกแหละเนาะ
แม่นพบพ้อ
เยี่ยมยามถามข่าว
โดย
กันอีก
ใหม่
โดย
โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
อ่า
สบายด
สบายดีเด้
สบายดี
อ
ี
สบายด
โดย
ี อืมสาวบุญมีก็ได้มาหาทางเอื้อยเล่เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ถามไถ่ทางเพิ่นว่า ยังบ่ทันมีแบบว่าคนที่จริงจังกับเพิ่นเนาะมีแต่คนลมคนคุยกับเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักแชตมาหาเพิ่นได้หรือว่าทักแชตมาหาสาวบุญมีได้เนาะติดต่อมาทางสาวบุญมีได้เราก็สิเป็นสะพานรักให้เพิ่นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สาวบุญมีก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อสำหรับมื้อนี้สาวบุญมีก็บ่มีหยังหลายเนาะถ้าสาวบุญมีก็บ่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสบายดีเด้อ。